สวัสดีครับ วันนี้ครูคิมเห็นย่าขวัญไลฟ์นะครับ แล้วก็ยังเรียนวิชาเรียนวิธีการเรียงร้อยท่านะครับ สอนท่า 1 สอนท่า 2 สอนท่า 3 สอนท่า 4 แนวการสอนจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้คุณครูจะมาบอกให้นะครับ วิธีการเรียงท่านะครับ แล้วก็วันนี้นักเรียนไปโฟกัสที่รูปแบบของการเต้นนะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสที่ชุดแต่งกายนะครับ วันนี้อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ ให้โฟกัสที่เนื้อหาและสาระนะครับย่าขวัญส่งท่ามีทั้งหมดด้วยกัน 4 ท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็น V step นะครับ ท่าที่ 2 เป็นท่า K อันนี้ครูคิมก็เพิ่งจะรู้ว่าท่า K ก้าวยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวคิมจะก้าวให้ดู ย่าขวัญบอกไว้ละ ท่าที่ 3 ก็จะเป็น L step แล้วท่าที่ 4 ก็เป็น double tap นะครับ วิธีการตอนที่เราทำ V step เรา present ก่อนใช่ไหมครับ present V step นะครับ V step นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ present ท่าเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ V step V step ไปเรื่อยๆ ถ้าจะให้ง่ายเรานับ V step ให้ครบ 32 beat นะครับ เอา 32 beat เลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 สมมุตินาทีไอ beat ที่ 32 ใช่ไหมครับ 27 28 29 30 31 สมมติว่า 32 ใช่ไหม32 จบแล้วพักด้วย mambo นะครับ mambo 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 อย่างเงี้ยไปอีก 32 นะครับ สอน 32 เสร็จแล้วก็สอนท่า K นะเป็นท่าที่ 2 ใช่ไหมครับ ท่า K เราจะยืนอยู่เป็นจุด center นะครับ เป็นจุด center ก้าวขวาขึ้นไปนะครับ ก้าวขวาชิดนะครับ 1 2 ใช่ไหมครับ 3 4 แล้วถอยลงนะครับ 5 6 แล้ว 7 8 กลับที่เดิมนะครับ ก็สอนท่าที่ 2 ไปจนครบ 32 beat นะครับ ก็นับไปในใจฟังเสียงกลองก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 31 32 นะครับ เสร็จแล้วก็จากท่านี้ก็ทำเป็น mambo ก็ได้นะครับ mambo พักไว้ คุณครูจะได้รู้ว่า อ๋อ ย่าสอน 2 ท่าละ ท่าแรกคือ V และท่าที่ 2 คือ K นะครับ อย่าเพิ่งสอนท่าที่ 3 อย่าเพิ่งสอนท่าที่ 3 เอาท่าที่ 1 กับท่า V กับท่า K มาต่อกันก่อนนะครับ พอเราจบท่า K ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำ mambo รอ เสร็จแล้วก็บอกว่า V step นะครับ เอาท่าที่ 1 กับท่าที่ 2 ส่วนวิธีการปรับลดนะครับ ปรับลดให้มันได้ครบ 32 อันนี้ครูคิมจะ สอนให้มันเป็นที่เข้าใจง่ายก่อนนะครับ เอา V 32นะครับ V 32ใช่ไหมครับ สอน V ท่าที่ 1 30 31 32นะครับ แล้วค่อยสอน K นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ต่อ K เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 31 32นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ V เลยไม่ต้องพักมัมโบละ ตอนที่เราเอา V กับ K มาต่อกันไม่ต้องพักมัมโบละ เราตัดมัมโบทิ้งเลยนะครับ พอ K 31 32 เสร็จปุ๊บ V เลยนะครับ V ครบ 32 เสร็จแล้ว K นะครับ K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  นะครับ K K จบ K 32 เสร็จปุ๊บนะครับ เพราะนั้น เราอันนี้คือสอนเต็มนะครับ V 32 K 32 นะครับ แต่ตอนภาพจริงที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้านู่นนะครับ เราจะต้องเต้นแค่ V แค่ 8 ใช่ไหมครับ V แค่ 8 แล้ว K แค่ 8 เพราะนั้นต้องลดลงจาก 32 ก็เหลือเท่าไหร่ ลดลงมาครึ่งนึงเหลือ 16 ใช่ไหมครับ V 16 นะครับ แล้วก็ K อีก 16 เพราะฉะนั้น V 16 K อีก 16 ก็กลายเป็น 32 ใช่ไหมครับ เพราะว่าดนตรีมัน 32 ใช่ไหมครับ ต่อไปก็พอสอน K 16 เอ้ย V 16 K 16 รวมกันเป็น 32เนี่ยใช่ไหมครับ มันต้องลดลงลดลงลดลง เสร็จแล้วนะครับ พอเราสอนเราไม่สอน K 16เราไม่สอน V 10เราไม่สอน V 16 แล้วก็ต้องสอน V เหลือ 8 มันจะลดมาครึ่งนึงนะครับ ลดมาครึ่งนึงเลยนะครับ V 8ตืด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 5 6 7 8 K อีก 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ตรงเนี้ยมันได้แค่เท่าไหร่ มันได้แค่ 8 บวก V 8บวก K 8 เป็น 16 เพราะฉะนั้นจะทำต่อจะทำ V แล้วก็ K อีกไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ได้ หรือนะครับ หรือจะทำ V ตืดตืดตืด8 แล้วก็ K 8 เป็น 16 และ 16 ที่เหลือหลัง 16 หลังที่เหลือมันจะต้องครบ 32 16 หลังที่เหลือ จะทำมัมโบ มัมโบ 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 จบนะครับ จบ 32 แล้วค่อยออก V ใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 K อีก 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วมัมโบไว้เลย มัมโบทิ้งไปเลย มัมโบทิ้งไว้จนครบ 32 แล้วค่อยออก V ใหม่ แล้วก็ K แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์การสอนครูคิมจะสอนวิธีการลด beat นะครับ 32 16 8 แล้วก็ 4 4 แล้วแต่การออกแบบท่านะครับ เอาที่ครูคิมสอนเอาให้ละเอียดเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยตั้งใจฟังแต่จะได้เยอะเลยจะได้เยอะเลยนะครับที่มาและที่ไปของการสอน beat ด้วยห้องเพลงด้วยมันเป็นประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเราสอนละนะครับ เราสอนได้ใจจริงๆเราเลยนะเวลาเราจะเต้นน่ะใจจริงๆเลยเราอยาก present แบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยใจจริงเราอยากเต้นตอนที่รวมบล็อกมันได้แค่นี้ก็สอนแค่ V8 แล้วก็ K8 จบเลยนะครับจบเสร็จแล้วมันรวมกันได้ใช่ไหมความท่า1กับท่า2อันนี้ที่ครูคิมเคยบอกนะครับครูคิมจะพยายามคอมเมนต์บอกว่าเอาท่า1กับท่า2บวกกันก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปท่าที่3ใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอสอนได้เสร็จละนะครับต่อไปแล้วก็นึกเลยว่าท่าที่3เราคืออะไรท่าที่3เราก็ต่อท่าไปเลยบอกว่า L step ใช่ไหมครับ L step ก็สอนไปเลย L step 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาจนครบ32เสร็จตอนที่เราสอน L เสร็จแล้วก็จะพักด้วย Mambo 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 ต่อ จะรู้ละว่าสอน3ท่าแล้วนะก็เป็นการ เอาท่าใหม่มาเติมกับอีก2ท่าที่ก่อนหน้านั้น หยิบ L มาเติมนะครับก็ส่งสัญญาณมือก็ได้บอกว่ารวมนะครับ3บล็อก3ท่ารวมนะครับบอกว่า3ท่ารวม3ท่ารวมแล้วก็ทำ mambo mambo พอจังหวะกลองมันมาแล้วก็ไปเลยทีนี้เราก็ไปเลยตอนท่าที่3เราจะทำแค่เหลือแค่นี้นะเวลาคุณครูจะ present ครูจะทำแค่นี้1 2 3 4 5 6 7 8 K 1 2 3 4 5 6 7 8 V8 K8 ได้เท่าไหร่16ใช่ไหมครับ16ไปบวกอีก L อีก8ใช่ไหมครับ16 17 18 19 20 21 22 23 24 24คั้นจะไป V เลยมันก็จะกินห้องเพลงมันก็จะไม่ลงนะครับมันได้แค่24เราจะยังไม่ไป V นะครับเราจะยังไม่ไป V เลยเพราะว่ามันได้มาพอมันไปบวก L แล้วมันได้แค่24เพราะนั้น25 26 27 28 29 30 31 32ทำมัมโบทิ้งไว้นะครับหรือจะไป L อีกหนึ่งรอบก็ยังได้ นะครับหรือจะไป L อีกรอบหนึ่งก็ยังได้แค่8ใช่ไหมครับ24 25 26 27 28 29 30 31 32มันเหลือ8 beat 8 beat จะทำ L อีกรอบหนึ่งก็ไม่ผิด แต่ว่าพอเราทำ L 2รอบเสร็จแล้วเราจะไม่มีที่พักละเราจะไม่มีที่พัก มันจะไม่มีที่พัก ไม่มีที่พักคืออะไรคือต้องออก V ไปเลย ออก V ไปเลยเพราะมันครบลูปห้องเพลง32แล้ว เข้าใจ ตามทันใช่ไหมครับตามทันเนาะ พยายามจะพูดช้าๆพูดช้าๆเพราะฉะนั้นพอเราทำแค่ V รอบเดียว ทำ V รอบเดียว มันจะได้แค่24 beat 24 จังหวะเหลือ8ให้ทำ mambo รอ1 2 3 4 5 6 7 8จบละจบแค่นี้แล้วค่อยขึ้นไป V ใหม่ นะครับ V ใหม่เพราะฉะนั้นท่าที่3ที่เราสอน L มันมาเติมเต็มละมันมาเติมละได้3ท่าพักด้วย mambo ไว้ เนาะเสร็จแล้ว เราก็เต้นอยู่อย่างเงี้ยท่าหนึ่ง V step บวก K บวก L พัก mambo V step บวก K บวก L พัก mambo นะ mambo ก็แค่8รอบ ก็จะได้32พอดี เนาะทีนี้ไปท่าที่3ท่าที่3จบไปแล้วไปท่าที่4ท่าที่4ก็เริ่มสอนเลยนะครับเริ่มสอนเลยเพราะเมื่อกี้เราพัก mambo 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 ใช่ไหมครับพอท่าที่4เราก็ตั้งใจสอนท่าที่4ไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ไป8กับ8เป็น16ก็ไปอีกรอบหนึ่งกลับอีกรอบหนึ่งได้32พอดี นะ32พอดีเสร็จแล้วพอสอน32สอนจนเป็นที่พอใจนะครับไม่ต้องว่าอาจจะต้องเอากี่รอบไม่ต้องเอาที่พอใจแล้วก็ดูสมาชิกว่าสมาชิกได้ไหมกับท่านี้ท่าที่เราเติมเข้ามา พอท่าที่เราเติมเข้ามาสมาชิกทำได้ก็ผ่านเลยไม่ต้องไปจำแล้วว่าจะต้องทำกี่รอบไอ้ double L L จะต้องทำกี่รอบไอ้ double tap ไอ้จะทำกี่รอบไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นเอาที่ห้องเพลงถ้ามันลงก็พอละ แล้วก็ดูสมาชิกด้วยว่าถ้าสมาชิกส่วนใหญ่เขาทำได้ก็ผ่าน ทีนี้เราก็จะจบไปแล้วนะจบกันไปแล้วจบไปแล้วนะ จบกับ double tap ไปละ ก็พักด้วย mambo นะพักด้วย mambo ทีนี้เราก็จะบอกเราก็จะสื่อสารกับสมาชิกกับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆที่เราเต้นกันบอกว่าเราเอามาเต้นต่อกันมารวมนะเอามารวมแล้วก็มาเราก็เริ่มเลยนี่ที่เริ่มเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 K ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 L ใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8เรา จะไปทำเก็บไว้เราจะทำ double อีกได้แค่กี่รอบเรามาเช็คกันถ้าเราทำ double tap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  เราจะทำกลับลงมาได้ไหมนะครับกลับลงมาได้ไหม ดูว่ามัน beat มันจะเกิน32ไหมเมื่อกี้ครูคิมก็ยังไม่ได้นับ beat ว่ามันครบ32ไหม นะครูคิมยังไม่ได้ครบยังไม่ได้นับเพราะท่าสุดท้ายเนี่ยมันจะอาจจะเกินแล้วก็ได้นะครับต้องครบว่าทั้งหมดเต้นไปเต้นมาแล้วไปครบ32อยู่ตรงไหนสมมุตินับให้นับ1ถึง32ยิงยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวนับให้ฟัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32จบแล้วพอไปจบซ้ายด้วย32หมดเลยหมดแล้วนะครับกลับมาไม่ได้เกินนะครับกลับมาไม่ได้เกินตรงนี้ต้องพยายามสื่อสารกับผู้ตามของเราดีๆถ้าสมมติว่าเราทำ double tap double tap แล้วเราก็สั่งเลยว่าเบรกเลย mambo ซ้ายนะครับบอกว่า mambo ซ้าย บอกว่า mambo ซ้ายไปเลยเพราะนั้นเราก็บอกว่าจบบล็อกนี้มีแค่นี้แล้วก็เริ่มฝั่งซ้ายส่วนฝั่งซ้ายจะสอน present แบบด้านขวา ทั้งหมดเลยก็แล้วแต่เริ่ม V ตั้งแต่ V ซ้าย32เลยก็แล้วแต่นะครับก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยทำกันก็จะไปสอนรวมฝั่งซ้ายเลยนะครับรวมฝั่งซ้ายเลยแบบขวาเลยนะครับรวมฝั่งซ้ายเลยตั้งแต่ V K แล้ว double tap L แล้วก็ double tap มาตรงเนี้ยแล้วก็พักไว้อย่างที่ครูเคยทำหรือว่า บางคนยังไม่ถนัดซ้ายซ้ายยังไม่ได้ก็เริ่มเหมือนสอนขวายังไงก็ไปเริ่มสอนขวาตั้งแต่แรกเลย32 beat ฝั่งซ้ายนะครับ V 32 K 32แล้วก็พักอย่างเงี้ย แล้วก็เอา1กับ2ไปสอนฝั่งซ้ายนะครับท่า1กับท่า2รวมสอนฝั่งซ้ายให้หมด เสร็จแล้วพอรวมบล็อกเสร็จแล้วหมดละมันก็จะเป็นไออย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับวิธีการสอนที่ครูเคยบอกว่าสอนท่า1เก็บนะครับสอนท่า1เก็บเอาท่า2มาต่อพักด้วยมัมโบมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็จะเข้าใจนะครับเข้าใจวิธีการสอนของคุณครูด้วยนะครับเพราะว่าครูคิมก็ไม่เคยสอนก็ไม่เคยทำคลิปมาแบบนี้เนาะไม่เคยทำคลิปมาสอนกันแบบนี้นักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเรื่องห้องเพลงว่าทำไมต้อง32ตัวเลข32มายังไง ตัวเลข64มายังไงก็คือการนับจังหวะทั้งหมดเลยนะครับก็1 2 3 4 5 7 8 32ไปจบตรง double tap แล้วก็ mambo ฝั่งซ้ายตรงนั้นนะครับอันนี้แหละก็คือวิธีการเรียงร้อยท่านะครับลองเอาไปปรับใช้ดูวิธีการสอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หากมีประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะครับไว้ครูคิมจะมาตรวจการบ้านย่าขวัญต่อนะครับอันนี้เป็นย่าขวัญเป็นคลิปที่ฝากให้ย่าขวัญหรือว่าคุณครูที่กำลังจะมาเรียนรู้เป็นครูเนาะนะครับไม่ใช่ย่าขวัญคนเดียวก็ฝากถึงคุณครูด้วยที่กำลังจะขึ้นมาเป็น คุณครูมือใหม่นะครับก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยสวัสดีครับ